เปิดได้ไหม เปิด เปิด เปิด
ดีน้ำมัน
อ่ะ ให้มันออกมาก่อนนะ
ดีน้ำมันเอามาทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน เอาถือมาทำไมล่ะ ก็วางไว้สิ โอ้ เจ้าของถือมาแล้วมาถามเฮาเนี่ย เอามาทำอย่าง ให้มันออกมาก่อน
น้องแมงมุมเต็มเลย เมื่อกี้เอากัน เดี๋ยวปล่อยมันออกมาก่อน พี่เกอร์มาช้า
ออกมายัง อ่ะ ให้มันออกมาก่อน
อย่าตั้งอย่าปิด
ให้ไก่ออกมา ปล่อยไก่ออกมา
ว้าว ได้เยอะ อย่าจิกอีกนะ
เอา ไม่
ไม่ออกนะถ้าจิกอ่ะ
อ่ะ ออกมา
เอามา เอามา มา มา มา
เอามากินอันนี้
กัปตัน เร็ว เอ้า อุ๊ย มันเข้าไม่ได้ มีจากตัวหนูกี้เข้ายากเลย
<laughs> จัก เมื่อกี้เข้ายากมาก เอาเก็บใส่กับเมื่อกี้นั่นน่ะ
นั้นน่ะ ใส่ตรงนี้ โอ้ วันนี้ได้กี่ฟอง
นับซิได้กี่ฟอง
หก เจ็ด เกินแปด แปด เก้า 10 11 12 ได้ 14 ลูก โอ้โห ไม่พอ
ไหนดูซิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14
โอ้ ปะ
ขนาดไก่มีแปดตัว
เอาอาหารให้มันด้วยนี่
เดี๋ยวหาเอง สุกะ สุกะ สุกะ
เก่งแท้
สุกะ สุกะ ลึกจังอะ
เอา ตักถึงไหมอ่ะ อันนี้แม่ตักให้
ตักให้หน่อย ไม่ถ่ายอะไรอ่ะ ไป เห็น ฉุน
อ่ะ เอามาใส่ไว้นี่นี่
ว่าก่อนอะไร
เสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยัง มา มาเร็ว เอา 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 ถือไป ถือไป
มาสิให้หน่อย